ลอยกระทงร้อยเอ็ดด้วยกันค่ะ สวยมาก
เป็นเกียรติเป็นความภาคภูมิใจของชาวร้อยเอ็ดจริงๆนะครับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
มากค่ะ ค่ะ บรรยากาศรอบๆของหอโหวดค่ะสวยมากค่ะ
ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีอัญเชิญ
สวยงามมาก
ไฟและพระประทีปพระราชทานลงลอยเป็นสิริมงคลที่ท่าน้ำบึงพระในสวยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับท่านพลตำรวจเอกเกื้อกูลชิดชอบ
อโนน้อยก็มาด้วยค่ะ ดีครับด้วย ดีครับสิลูกเอ๊ะดีครับ
ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับท่านสุเทพ
อโนมาลอยกระทงนะครับไปไหน
สันเทียครับโอ้เป็น มงคลชีวิตของพวกเราครับ
บรรยากาศสวยมากค่ะ
พี่น้องครับสำหรับการจัดลำดับขบวนอัญเชิญไฟและพระประทีปพระราชทานไปยังท่าน้ำทางเจ้าพนักงานจัดตามลำดับดังนี้นะครับ ขบวน วงมโหรี จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด
ออกมาข้างนอก
นี้ครับองค์ที่หนึ่งเสด็จพระประทีปพระราชทานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์ที่สองเสด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยคณะบวชเดินเป็นพระครูและนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลนครพระที่การพิธีคือนายอานนท์กระทรวงศึกษาธิการท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับพร้อมท่านพันปีหลวง องค์ที่สามเสด็จพระประทีปพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี